ข้อคิด ชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้2พงศาวดารบทที่4นะครับหัวข้อคือชีวิตที่ใช้การได้ในพระธรรมบทนี้ จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางเอเมนเราอ่านด้วยกันเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่บันทึกถึงเครื่องใช้ต่างๆในพระนิเวศของพระเจ้านะครับ เมื่อเราอ่านหนังสือของพระเจ้าพี่น้องครับเราก็ต้องมาคิดต่อยอดว่าแล้วพระธรรมของพระเจ้าบันทึกเรื่องนี้ ให้เราอ่านไปเพื่ออะไรนะครับ นะ พระองค์ทรงประสงค์ที่จะให้เรารู้อะไรบ้างและต้องการให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตพัฒนาชีวิตในเรื่องใดบ้างนี่คือสิ่งที่เราจะ ตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบไปด้วยกันนะครับ ข้อที่1นะครับ พระองค์ทรงสร้างแท่นบูชาด้วยทองสำริดยาว9เมตรและกว้าง9เมตรสูง 4.5 เมตร แล้วพระองค์นะพระองค์คือกษัตริย์โซโลมอนทรงหล่ออ่างสาครเป็นทรงกลมวัดจากขอบหนึ่งไปถึงอีกขอบหนึ่งได้ 4.5 เมตร สูง 2.25 เมตรและวัดโดยรอบอ่าง ได้ 13.5 เมตร ใต้อ่างสาคร มีรูปคล้ายวัวอยู่รอบ โดยมีจำนวน10รูปทุกระยะ40 เซนติเมตรรอบอ่าง วัวเหล่านี้มี2แถวหล่อเป็นชิ้นเดียวกับอ่าง อ่างสาคร นี้ ตั้งอยู่บนวัว12ตัว3ตัวหันหน้าไปทางทิศเหนือ3ตัวหันหน้าไปทางทิศตะวันตก3ตัวหันหน้าไปทางทิศใต้และ3ตัวหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอ่างนี้ตั้งอยู่บนวัวเหล่านี้และส่วนหลังของวัวทุกตัวอยู่ด้านใน อ่างหนา 7.5 เซนติเมตรขอบของมันทำ เหมือน ขอบถ้วยและเหมือนดอกพลับพลึงกำลังบาน อ่างนี้บรรจุได้ประมาณ 60,000 ลิตร พระองค์ยังทรงทำอ่างเล็ก10ใบวางอยู่ด้านขวา5ใบและด้านซ้าย5ใบเพื่อใช้ล้างของในนั้นคือจะล้างของที่ใช้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวในอ่างเล็กนี้ส่วนอ่างสาครนั้นให้พวกปุโรหิตใช้ล้าง ตัวในนั้น แล้ว พระองค์ทรงสร้าง คันประทีปทองคำ10 คันตามที่กำหนดไว้และทรงตั้งไว้ในพระวิหารด้านขวา5 คันและด้านซ้าย5 คัน พระองค์ทรงสร้างโต๊ะ10 ตัวด้วยและตั้งไว้ในพระวิหารด้านขวา5 ตัวและด้านซ้าย5 ตัวและพระองค์ทรงทำชามทองคำ100 ใบพระองค์ทรงสร้างลาน ของปุโรหิตลานใหญ่และประตูลานและทรงปุ ประตูเหล่านั้นด้วยทองสำริด พระองค์ทรงตั้งอ่างสาครไว้ด้านขวาพระนิเวศในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้และฮูรามได้สร้างหม้อทัพพีและชามดังนั้นฮูรามจึงทำงานที่เขาทำให้กษัตริย์ซาโลมอนเกี่ยวกับพระนิเวศของพระเจ้าสำเร็จคือเสาสองต้นคิ้วและบัวหัวเสาซึ่งอยู่บนยอดเสาทั้งสองและตาข่ายสองผืนที่คลุมคิ้วทั้งสองของบัว หัวเสาซึ่งอยู่บนยอดเสาและลูกทับทิม400 ลูกสำหรับตาข่ายทั้งสอง ผืนแต่ละผืนมีลูกทับทิมสองแถวเพื่อคลุมคิ้ว ทั้งสองของบัวหัวเสาซึ่งอยู่บนยอดเสา เขาทำแท่นต่างๆและทำอ่างเล็กไว้บนแท่นเหล่านั้น ทั้งยังทำอ่างสาครใบหนึ่งซึ่งมีรูปวัว12 ตัวรองรับอยู่ใต้อ่าง หม้อทัพพีและสามง่ามฮูรามอับบีทำเครื่องใช้ทั้งหมดนี้จากทองสำริดถวายกษัตริย์ซาโลมอนสำหรับ พระนิเวศของพระยาเวห์ พระราชาทรงหล่อสิ่งเหล่านี้ ในที่ราบ แม่น้ำจอร์แดนณที่ดิน เหนียวระหว่างสุคตกับ เสเรธาน ซาโลมอนทรงสร้างสิ่งเหล่านี้เป็นจำนวนมากจนไม่ได้หา น้ำหนักของทองสำริดและซาโลมอนจึงทรงทำเครื่องใช้ทั้งหมดที่อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าคือแท่นบูชาทองคำโต๊ะขนมปัง เฉพาะพระพักตร์ คันประทีปและตะเกียงที่ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์เพื่อใช้ จุดที่หน้าอภิสุทธิสถานตามที่กำหนดไว้ดอกไม้ตะเกียงและคีมทำด้วยทองคำคือทองคำบริสุทธิ์ที่สุด ตะไคร้ตัดไส้ตะเกียงชามถ้วยและกระถางไฟที่ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ส่วนทางเข้าพระนิเวศนั้นประตูชั้นในของอภิสุทธิสถานและประตูพระนิเวศคือประตูห้องโถงล้วนด้วยทองคำโอ้พี่น้องครับนี่คือ บันทึกเกี่ยวกับ ภาชนะอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆที่ซาโลมอนสร้างขึ้น ใช้ในพระวิหารของพระเจ้าหรือพระนิเวศของพระเจ้าเป็นพระวิหารหลังแรก ทำด้วยทองคำ ทองสำริดเงินโอ้โหสารพัดเลยนะที่ทำอย่างหรูหราดูดีนะครับ สิ่งของทั้งหลายที่ทำขึ้นมา ล้วนแล้วแต่ทำด้วยฝีมือที่วิจิตรฝีมือที่พิถีพิถันฝีมือที่ ประณีตมากๆนะพี่น้องเราเห็นถึง ภาชนะอุปกรณ์ขึ้นมา สิ่งที่ต้องใช้ในพระวิหารของพระเจ้าซึ่ง เราเห็นถึงการให้ความสำคัญของ คุณค่าของภาชนะอุปกรณ์ต่างๆคือทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ ทำด้วยสิ่งที่มีค่า เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าพี่น้องครับและในเวลานี้นะคือคริสตจักรหรือวิหารของพระเจ้าที่เราได้สร้างขึ้นเพื่อเข้ามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าเราก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆสารพัดที่เราใช้อาจจะไม่มี ทำด้วยทองคำหรูหราเหมือนกับวิหารของโซโลมอนแต่เราก็มี เครื่องไม้สิ่งของต่างที่เราใช้ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ มีราคา ถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่ เราเอามาตอบสนองด้วยกันก็คือเราจะใช้สิ่งเหล่านี้ อย่าง คุ้มค่า เราจะใช้ ของของพระเจ้าอย่างทนุถนอม เราจะใช้ ของที่ ใช้ในภารกิจในงานของพระเจ้า อย่างดูแลเอาใจใส่ เอเมนไหมครับเราจะไม่ใช้โดยที่ปล่อยปละละเลยนะหลายๆครั้งเนี่ยเราก็เห็นถึงสิ่งของต่างๆนะอุปกรณ์อะไรต่างๆหรือ ภาชนะต่างๆที่อยู่ในคริสตจักรที่ใช้งานอยู่นะ ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรจะเป็น เราเองก็เป็นผู้ใช้เราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดเอเมนนะครับขอพระเจ้านำเรานะพี่น้องครับมากกว่าภาชนะอุปกรณ์เหล่านั้นในชีวิตของเราเองในพันธสัญญาใหม่ เรา ได้อ่านแล้วก็ พบถ้อยคำที่ พระเจ้า ดลใจให้ เปาโลได้บันทึกนั่นคือ เราทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนภาชนะเป็นเหมือน อุปกรณ์ที่จะใช้ในงานของพระเจ้าในคริสตจักรของพระเจ้าในพันธกิจของพระเจ้า เรามาอ่านกันนะอาจารย์เปาโลได้ เขียนหนังสือ2ทิโมธีนะครับไปยังทิโมธีผู้รับใช้พระเจ้านะ บทที่2นะครับ ข้อที่20ถึงข้อ26 2 ทิโมธีบทที่2ข้อที่20ถึง26บอกว่าในบ้านหลังใหญ่ไม่ได้มีแต่ภาชนะทองและภาชนะเงินเท่านั้นแต่มีภาชนะไม้และภาชนะดินด้วย บางอย่างนั้นเป็นภาชนะพิเศษบางอย่างก็เป็นภาชนะธรรมดาถ้าใครชำระตัวเองให้พ้นจากความชั่วเหล่านี้ เขาก็จะเป็นภาชนะพิเศษซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้วเหมาะที่เจ้าของจะใช้ประโยชน์ และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นท่านจงหลีกหนี จากตัณหาของคนหนุ่มและจงมุ่งมั่นในความชอบธรรมความเชื่อความรักและสันติสุขร่วมกับพวกพี่น้องขออภัยพวกที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ อย่ายุ่งเกี่ยวกับการทุ่มเถียงที่โง่เขลาและไม่เป็นสาระ ท่านก็รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้เกิดการทะเลาะกัน ส่วนผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะต้องไม่เป็นคนที่ชอบทะเลาะแต่ต้องมีใจเมตตา ต่อทุกคนเป็นอาจารย์ที่เหมาะสมและมีความอดทนแก้ไขความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้ามด้วยความสุภาพอ่อนโยนเพราะพระเจ้าอาจโปรดให้พวกเขากลับใจ และมาถึงความรู้ในความจริงและหลุดพ้นจากบ่วงของมารผู้ซึ่งดักจับพวกเขาไว้ให้ทำตามความประสงค์ของมันพี่น้องครับ เปาโลได้ให้เราเห็นถึง ภาชนะที่เจ้าของจะเอามาใช้ไม่ใช่เป็นภาชนะที่ทำด้วยทองคำหรือเงินแต่ทำด้วยไม้ทำด้วยดินทำด้วยโลหะ มีสารพัดภาชนะที่ จะใช้ในบ้าน เราทุกคนก็เป็นเหมือนภาชนะนะ อาจารย์เปาโลบอกว่าพวกเราทุกคนก็เป็นเหมือนภาชนะที่พระเจ้าเจ้าของชีวิตของเราเนี่ยจะหยิบใช้ในงานของพระองค์ ฉะนั้นเงื่อนไขที่ ภาชนะจะถูกใช้ได้นี่ก็คือ นะต้องสะอาด นะครับนะชีวิตของเราซึ่งพระเจ้าจะใช้นั้นจะต้องเป็นชีวิตที่ ไม่มีมลทินบาปใดๆเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ใจเป็นชีวิตที่สะอาด เอเมนไหมครับนะเป็นชีวิตที่ เตรียมพร้อมเสมอ นะครับ พี่น้องครับเรานึกถึง บ้านหลังหนึ่งนะเวลาทานข้าวเสร็จแล้วก็ ไม่ได้ล้างถ้วยล้างชามก็กองไว้อย่างนั้นนะ พอหิวอีกครั้งหนึ่งนะจะเอาภาชนะมาใส่อาหารปรากฏว่าภาชนะต่างๆจามชาม ไม่พร้อมที่จะใช้งาน คนที่ เป็นเจ้าของจะรู้สึกยังไงนะพี่น้องครับ คนที่หิวคนที่จะใช้ภาชนะเหล่านั้นจะรู้สึกยังไงเมื่อภาชนะไม่พร้อมที่จะใช้งานสกปรกไม่สามารถที่จะใส่อาหารได้ ชีวิตของเราเช่นเดียวกันพี่น้อง เราเป็น ประชากรของพระเจ้าเป็นภาชนะของพระองค์ที่จะต้องเตรียมตัว พร้อมที่จะให้พระเจ้าใช้เสมอ ในงานของพระเจ้าดังนั้นการเตรียมตัวของเราก็คือเราจะต้องระมัดระวังอธิษฐานต่อพระเจ้าพึ่งพระเจ้าแล้วก็ร้องทูลต่อพระเจ้าเพื่อที่จะมีชีวิตที่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์นะในงานของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาพร้อมฉะนั้นเราจะ ชีวิตของเราเวลาถูกใช้งานไป เราก็จะ เผชิญกับสารพัดสิ่งเข้ามา การล่อลวงการทดลอง พี่น้องเราก็ต้องกลับมาอธิษฐานขอพระเจ้าชำระเราขอพระเจ้าทรง ปกป้องเรา เสริมสร้างเราเสริมกำลังเราให้เราเป็นภาชนะที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลานานแค่ไหนจะเผชิญกับสถานการณ์อะไร นะพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็พระเยซูคริสต์ช่วยเราแล้วก็ให้เราอยู่ในความบริสุทธิ์ก็คือในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า นะ ถ้าใครชำระตัวให้พ้นจากความชั่วแล้วเขาก็จะเป็นภาชนะพิเศษที่ ซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้วเหมาะที่เจ้าของใช้เป็นประโยชน์และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง ต้องพร้อมสำหรับการดีทุกอย่างเมื่อถูกชำระโดยพระโลหิตของพระองค์ เรียบร้อยแล้วเราก็มีชีวิตที่บริสุทธิ์และเมื่อเรา ถูกกำหนดเพื่องานหนึ่งงานใดเราจะต้องพร้อมเสมอเพื่องานนั้นนะและในพระนามของพระเจ้าว่าภาชนะทุกชิ้นทุก เราทุกคนเนี่ยพระองค์ทรงประสงค์ที่จะใช้เพื่อทำการดี ไม่ใช่ การดีบางอย่างแต่ทุกอย่าง การดีทุกประเภททุกรูปแบบ ที่เราจะถูกใช้ฉะนั้นวันนี้คำถามก็คือว่าเราพร้อมที่จะให้พระเจ้าใช้หรือยัง ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ใช้กันได้หรือยัง นะ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะ คุณยอมให้พระเจ้าใช้ชีวิตคุณอย่างไรในที่ผ่านมา ถ้าเราเป็นภาชนะหนึ่งที่พระเจ้าจะหยิบใช้เราให้พระเจ้าใช้ อย่างไรบ้างในเวลาที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาเราให้พระเจ้าใช้ในเรื่องใด ในเรื่องที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าประสงค์ที่จะใช้เราทุกคนนั่นก็คือการ ออกไปแล้วก็นำคนมาเป็นสาวกของพระเยซู เราได้ให้พระเจ้าใช้ ในเรื่องนี้แค่ไหน พี่น้องครับหลายครั้ง ที่เราบอกว่าชีวิตเราพร้อมชีวิตเราพร้อมแต่พอเจอคนรอบข้างคนจำนวนมากที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเยซูปรากฏว่าเราไม่พร้อมที่จะประกาศเลยเราไม่พร้อมที่จะเป็นพยานเราไม่พร้อมที่จะนำข่าวประเสริฐไปให้กับเพื่อนของเรา นะ โอ้เรื่องนี้ไม่รู้เดี๋ยวไปหาอาจารย์ก่อนเดี๋ยวไปหาพี่เลี้ยงก่อน พี่น้องครับเรากำลังเป็นภาชนะที่พร้อมหรือไม่พร้อม เรายอมให้พระเจ้าใช้หรือเราให้พระเจ้าใช้คนอื่น เรายอมเป็นภาชนะหรือเราเป็นภาชนะที่ไม่พร้อมที่จะใช้งานนะพี่น้องครับหลายครั้งเนี่ยนะเราก็เจอกับผู้คนที่บอกโอ้อยากจะรับใช้พระเจ้าชีวิตที่เหลืออยู่มอบให้กับพระองค์แต่ในลักษณะในขณะที่พูดนั้น ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วนะ ไม่มีกำลังแล้วสุขภาพย่ำแย่แล้วอายุเยอะแล้วบางทีก็เป็นแบบนั้นฉะนั้นเราเตรียมพร้อมยังไงนะที่พระเจ้าจะใช้ชีวิตของเรานะดูแลสุขภาพให้ดีนะเตรียมพร้อมนะอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานพึ่งพระเจ้าฝึกที่จะประกาศฝึกที่จะเป็นพยานอยู่ตลอดเวลา พอเจอคนที่เปิดใจอยากจะรู้เรื่องราวของพระเยซูปุ๊บเราพร้อมแล้วก็ให้พระเจ้าใช้แล้วก็ประกาศทันที เอเมนไหมครับ เอเมนไหมนะเราต้องเป็นแบบนั้น นะถ้าเกิดว่าโอ้ คนเขา อยากจะ มาเชื่อแล้วก็มาติดตามพระเยซูแล้วเราไม่รู้ว่าจะ ประกาศแล้วก็พูดกับเขายังไงนำเขายังไง ขอพระเจ้าเมตตาแล้วก็นำเราตอบคำถามข้อนี้เองนะพี่น้องครับเรายอมให้พระเจ้าใช้อย่างไรในชีวิตที่ผ่านมา หากว่าเราให้พระเจ้าใช้อย่างเต็มที่พี่น้องครับ ชีวิตเนี่ยไม่มีเพดานเนี่ยพระเจ้าใช้ได้มากขึ้นมากขึ้น คิดต่อยอดไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าพระเจ้า ใช้เราแต่เราไม่พร้อมให้พระเจ้าใช้ในเวลาที่ผ่านมาจะทำนู่นก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้ติดขัดไปทั้งหมดเลย มันไม่ได้ติดขัดเพราะว่าเราไม่มีความสามารถแต่ติดขัดเพราะความคิดของเราเนี่ย ตีกรอบชีวิตของเราไว้ ตีกรอบความสามารถของเราไว้นะ และจะมีชีวิตที่พระเจ้าใช้ได้อยู่เสมอได้อย่างไร พี่น้องครับถ่อมใจลง ถ่อมใจลงแล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อ่านพระคำของพระองค์เชื่อฟังศิษยาภิบาลของคุณแล้วก็ เชื่อฟังพี่เลี้ยงของคุณ เมื่อเขาฝึกเมื่อเขาสอนเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม ชีวิตของเราไม่ใช่เตรียมวันนี้ปุ๊บพร้อมวันนี้ แต่มันจะต้องใช้เวลา ฉะนั้นทำตามกระบวนการแล้ววันหนึ่งเราจะพร้อม ให้พระเจ้าใช้ในเรื่อง นั้นๆนะเตรียมตรงนี้นะมันเป็นมาราธอนไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บได้เลยใช้เวลานะครับตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ที่เหลือเราจะให้พระเจ้าใช้ คือหรือเราจะพร้อมให้พระเจ้าใช้งานเสมอ ได้อย่างไรพี่น้องครับมันไม่มีข้อจำกัดนะมันไม่มีข้อจำกัดเราให้พระเจ้าใช้ได้เสมอนะบางคนก็บอกว่าฉันสุขภาพไม่ดีพี่น้องครับเปาโลก็ สุขภาพไม่ดีเหมือนกัน แต่เปาโลก็ยอมให้พระเจ้าใช้ เรา ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในเรื่องของพระคำของพระเจ้าเรายัง ไม่กระจ่างเลยเดี๋ยวรอให้กระจ่างเข้าใจหมดพี่น้องครับ ไม่มีวันที่จะรับใช้พระเจ้าได้ พึ่งพระเจ้า อธิษฐานแล้วก็ให้พระเจ้านำทุกๆวันแล้วเราจะพร้อมหยุดเสมอตลอดเวลา จะหนุนใจคนรอบข้างให้พร้อมรับใช้พระเจ้าเสมอได้อย่างไรพี่น้องครับเราก็อยากจะเห็นผู้คน ประชากรของพระเจ้าพร้อมที่จะรับใช้พระเจ้าพอพระเจ้าจะใช้นู่นนั่นนี่ให้มันพร้อม โอ้เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายที่เราจะไปกำกับแล้วก็บอกกับคนนู้นคนนี้ว่าโอ้ยนำตามนี้ทำแต่สิ่งที่เราทำได้แบบนี้คือทำด้วยตัวของเราเอง เมื่อพระคำของพระเจ้าบอกให้เรา เตรียม เป็นภาชนะที่พร้อมที่จะใช้งานชีวิตที่สะอาด บริสุทธิ์เราก็ต้องพร้อม แล้ว เมื่อมีการอบรมมีการฝึกไม่ว่าในคริสตจักรหรือในพื้นที่ไหนเราก็เข้ามาเพื่อที่จะรับการฝึกรับการสร้างคริสตจักรของเราศิษยาภิบาลผู้นำของเรา ต้องการที่จะ ให้เราเป็นคนหนึ่งส่วนหนึ่งในงานของพระเจ้าเราก็เข้าไปตรงนั้นฉะนั้นเริ่มจับชีวิตของเราแล้วเมื่อชีวิตของเราให้พระเจ้าใช้พร้อมที่จะให้พระองค์ใช้เสมอตลอดเวลาชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีที่ ได้รับใช้พระเจ้าได้ทำงานของพระเจ้าชีวิตที่เป็นแบบนี้ก็จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยได้เปิดใจโน่ ชีวิตที่พร้อมใช้งานเสมอ มันดีอย่างนี้มันมีสันติสุขแบบนี้มันมีความชื่นชมยินดีแบบนี้ อยากจะมีชีวิตที่มีพลังแล้วก็เต็มไปด้วยความชื่นชมแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันเขาก็จะเปิดใจแล้วก็เราก็มีโอกาสแบ่งปันแล้วก็ให้พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเจ้าเขาก็จะเป็นคนที่ พร้อมให้พระเจ้าใช้เสมอ ด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ข้อคิดที่เราเห็นถึงภาชนะมากมายที่ถูกสร้างขึ้นถูก ผลิตขึ้นเพื่อ ใช้ในพระนิเวศของพระองค์พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้เราเป็นเหมือนภาชนะที่ใช้การในทางของพระองค์ด้วยขอพระองค์ทรงอวยพรและขอพระองค์ทรงโปรดชี้นำพวกเรา ที่เราจะสามารถเป็นภาชนะที่พร้อมใช้งาน เสมอตลอดเวลาเป็นชีวิตที่พร้อมให้พระเจ้าใช้อยู่เสมอตลอดเวลาเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเรานะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็ แบ่งปันพระพรด้วยกันแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป